สวัสดีครับ วันนี้นะครับมากลับมาอีกแล้วนะครับกับลายไทย studio หลังจากไม่ได้ทำคลิปประมาณ สาม เดือน เนื่องจาก ติดภารกิจเรื่องการเรียนครับแต่ตอนนี้ก็เรียนจบแล้วก็กลับมาอยู่อยู่บ้านเมาะๆแมะๆคือเก่าแล้วครับ วันนี้กลับมาช้อนปลากัดอีสานนะครับหน้างูนะครับ หรือว่า ชื่อสากลเรียกว่าสมากาลาดีน่าอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็มากับ เฮียหมูครับสตูดิไอนะครับ วันนี้เขาจะมาถือกล้องให้นะครับ เราก็กลับมาที่เดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะ ได้กี่ตัวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินลงนะครับ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ เมื่อตอนมาตอนแรกก็ลงฝั่งโน้น แต่ฝั่งโน้นมีน้องควาย นี่ครับ ผมคิดว่ามารอบนี้น่าจะหายากกว่ารอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วว่า หายากแล้วรอบนี้ผมว่าน่าจะยากกว่าเพราะว่า ฝนยังไม่ตกลงมานะครับทำให้ น้ำ มีค่อนข้างน้อยนะครับ น้ำมีนิดเดียวเองครับ นี่ครับ ปลาที่ แถวบ้านผมนะครับ มันก็จะอยู่ตามเขาเรียกว่า มันจะเป็น ตรงที่อุ้งเท้าน้องควายครับ ที่เหยียบลงไปตรงโคลนนะครับ ก็จะเป็นเกิดเป็นช่องที่มีน้ำซึมอย่างนี้ เนี่ยเวลาควายเขาเดิน ก็จะมีรอยเท้าเขาอยู่ แล้วก็ หลุมต่างๆ ที่เกิดเป็นหลุมแล้วมีน้ำนะครับ ปลากัดก็จะอยู่ ในหลุมแบบนี้นะครับ แต่ว่าบางที่ก็จะอยู่ตามคลอง นะครับ อันนั้นต้องใช้ สวิงหรือว่าอะไรไปช้อนนะครับนี่ผมลองจับดูเล่นๆเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่เจอบอร์ดนะครับคงสงสัยรอบนี้ก็จะคงได้กรอบมั่วเหมือนรอบที่แล้วนะครับ ไม่ได้เอา อ่า พวกสวิงหรือว่าอะไรมาเลยนะครับ ผมชอบใช้มือ นะครับ ช้อนมั่วๆอย่างนี้ไปเลยนะครับ ไม่เจอ ตอนเป็นเด็กก็ ใช้มือ ใช้มือช้อนครับ ก็ล้วงไปเลย นี่ครับก็จะประมาณนี้วิธีหานะครับ อันนี้ก็จะ ลอง ช้อนดูนะครับ ถ้ามีสวิงนี่ช้อนมั่วนี่สบายนะท่าน ลองช้อนไปแบบไม่มีวอร์ด ผมตอนเป็นเด็กก็ชอบมาหามันเมื่อก่อนมันอุดมสมบูรณ์ครับ เดินไปไหนก็เจอวอร์ดแต่ทุกวันนี้ดูดิ อันนี้ผมหามาประมาณ ห้านาทีแล้วเดินมาห้านาทียังไม่เจอวอร์ดสักวอร์ดเลยครับ ตอนนี้ก็เจอวอร์ดแล้วนะครับนี่นี่มาดูวอร์ดทุกคน นี่นี่คือวอร์ดปลากัดนะครับ ตรงนี้เมือกเมือกน้ำเนี่ยเมือกน้ำสีส้มมันคุมอยู่ เมือกโคลน แต่จริงๆแล้วนี่มันเป็นวอร์ดปลากัดนี่ นี่นะครับ แต่ว่าเรากวนมันอย่างนี้ ไม่รู้ว่าจะได้เจอตัวหรือเปล่า นะครับ ยังไม่โดนตัว มีบ่เนาะหญ้าคือไรเลย มันก็มีนะครับ มันอาจจะซ่อนละ เพราะว่ามีวอร์ด ยากตรงที่มันมีหญ้าเยอะนะครับ แล้วผมใช้มือด้วย อืม เจอละเฮีย เจอวะ แม่นเรียนมันนี่บ่ ช้อนยากมากครับตรงนี้ เพราะว่า มีหญ้าครับ มีหญ้า ทำให้เวลาเราเอามือลงไปเนี่ย ปลาอาจจะมุด ไปก่อนแล้วก็ได้นะครับ วอร์ด วอร์ดแรกเรา พลาดไป อันนี้วอร์ดที่สองทุกคนดู นี่ นี่ครับ วอร์ดประกัด เป็นแบบนี้นะครับ ปลากระปะ เอาทำไมมีปูเนี่ย แล้วปลาจะอยู่ไหมนี่ นี่ครับปู เดี๋ยวอันดับแรกเราเอาน้องปูออกมาก่อน เอ้า ปูลอกคราบ งั้นเราจะช้อนปลาเลย ฝนนี้ไม่มีไข่ เราก็ช้อนได้ อันนี้ได้ปูมาก่อน นี่เสบักลาเอ้ย เอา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  ชนมือแล้ว ทำ นี่ครับ แต้มแรก แต้มแรก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเอาเบิ้งมือเลย นี่ครับ แต้มแรก นี่ครับ โอ้ยโอ้ย ร่องรอยการโดนกัดนี่ยับครับ มันเป็นเรื่องปกติครับของปลาลูกช้อน การต่อสู้ เอาหลุดมือไปละ ไปไหนละ แย่แล้วครับทีนี้ จะได้ไหมนี่ หลุดมือ อ่ะได้อยู่ครับ ขอแค่รู้ว่ามีตัวไม่พลาดครับ แต่ถ้าไม่มีนี่แย่ ใส่ถุง อุปกรณ์เรามีแค่นี้ครับ ถุงพลาสติก มาไว้ใส่เขา นี่ ตัวนี้อาจจะเอากลับไปทำเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ไปไขว้กับพวกสายพัฒนาที่บ้านนะครับ โอเค เจออีกแล้วนะครับทุกคน เจอวอร์ดอีกแล้ว นี่วอร์ดประกัด จะมีไหม คิดว่า เราต้องระวังมันออกมุมนี้ เดี๋ยวลองเอาตัวนี้ลงไป อืม ยังไม่เห็นออกมานะครับ มันน่าจะตกใจผม เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่า มีไข่ไหม ถ้ามีไข่หรือมีลูกน้อยเราจะไม่ ยุ่งกับเขาเลยนะครับ โอ้มีไข่ครับมีไข่นี่นี่ มีไข่นะครับหัวนี้มีไข่ นี่ เอาเอาคืนไป เราก็จะไม่เอานะครับบ่อนี้เพราะว่ามีไข่ เลือก ตอนนี้เราเจอฟอร์ดอีกแล้ววอร์ดที่สาม นี่อยู่ตรงนี้ แต่ว่าดูสิ บ่อเขากว้างมากแล้วก็ออกไปเป็นตรงน้ำไหลด้วย ถ้าใช้มือ เอ่อช้อนนี่คือต้องฝีมือจริงๆนะครับแต่ว่าผมจะไม่เอา เพราะว่าจับดูแล้วนี่เขามีไข่นี่ซูมดู ไข่สีนี่ นี่ครับทุกคนนี่คือไข่ปลากัดนะครับ อ่า เราจะไม่กวนเขานะครับ ผมจะเช็คก่อนทุกวอร์ดที่เจอครับ ถ้ามีไข่ผมจะไม่เอา
นะครับ มีน้องควายที่เขามาเลี้ยงไว้ด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากครับ
เฮียเฮียพออีกแล้ว
บ้านเรา นี่ก็เจออีกแล้วนะครับ
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่บึงคำศรีหัวฝาย
จังหวัดอุดรนะครับอำเภอศรีธาตุนะครับโอ้โหผมเจอตัวแล้วแต่ขอเช็คก่อน นี่วอร์ด ขอเช็คว่ามีไข่ไหมไม่มีไข่ครับ วอร์ดนี้โอเคผ่านแต่เมื่อกี้ตัวเขาวิ่งไปแล้วนะครับ อือฮึ โห ให้เราใช้มือช้อนด้วย นั่นว่าแล้วเมื่อกี้เห็นวิ่งไป ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับบ่อนี้ ตัวน่ะมีแน่ครับเมื่อกี้แต่เห็นวิ่งไป ทีนี้มันกว้างด้วยบ่อนี้บ่อที่เขาอยู่ คือเมื่อกี้อยากให้เพื่อนๆได้เห็น วอร์ดนะครับผมก็เลยปล่อย ปล่อยให้เขาวิ่งไปก่อนแล้วเราค่อยมาหา เห็นเขาวิ่งไปฝั่งนู้นน่ะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่ามุดเข้าไปตรงไหนแล้ว เฮ้ย มันกว้างแล้วมันมีหญ้า วอร์ดนี้ผมไม่ถนัดเลย สีเขียวเมื่อกี้ เขียว ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ โอ้โหคุ้ยขึ้นมาไกลเลยวะ
นั่งถ่ายไปก็ระแวงควายนะครับ
<laughs> ว่าเห็นเลยว่าบานนี้ มันสอนน้องพี่ดู เรียบร้อยนะครับพลาดนะครับวอร์ดนี้ <laughs> นี่นะครับคลองตรงนี้นะครับเมื่อก่อนเคยเป็นยังไงตอนสิบปีก่อนผมกลับมาเขายังเป็นเหมือนเดิมแค่นี้ครับ ยังเป็นน้ำน้ำน้ำที่ยังยังใสเหมือนเดิมเพราะตอนประถมชอบแอบมาเล่นกับเพื่อนตรงนี้ครับมาช้อนปลากัดเดินเหนื่อยก็มาแช่น้ำตรงนี้นะฮะ ก็สมบูรณ์มากครับที่นี่ จังหวัดอุดรนะฮะใครคนไหนอยากมาเล่นกับผมก็มาได้ครับอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรนะครับ แล้วก็ ตรงนี้มันมีปลาอะไรนะที่เขาเรียก ที่เป็นปลา เป็นปลาคอหน่อยไหมคอหน่อย
ปลาช่อนปลาช่อน
มันปลาช่อนอยู่แต่ว่าเอียงวะปลากั้งนะครับปลากั้งนะครับ
ครับ
ที่บ้านผมเรียกว่าปลาคอกั้งนะครับที่เขาเขาชอบเล่นกันได้พวกปลาสวยงาม แต่ว่าน่าจะเป็นของอินโดมั้งที่มันแพงๆอ่ะที่สวยๆ
เพิ่ม ได้ไหมครับพี่ไม้
มีตัวนะครับมีตัวเดี๋ยวกล้องมาแต่ว่าหัวนี้มันมีไข่อยู่แล้วนะครับ มีไข่นะครับนี่ เห็นไหมตัวตรงก้านไม้น่ะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมพี่พี่ มองนิ้วซี่ไอ้มันจะมีไข่ แล้วก็ตรงมาอีกสิมีพอมันอยู่ตรงใต้ มึงสิซี่ให้มึง นี่ตัวพอมัน อยู่ข้างล่าง เห็นไหมครับทุกคน ที่เป็นลายๆอยู่นี่นี่คือตัวประกัดนี่ ที่นี่ผมชี้อยู่เห็นไหมในกล้อง
ไม่เห็นครับ
นี่นี่ข้างล่างนี่นี่ นั่นนะครับถูกต้องเห็นไหมกระโดง นี่ครับ สวยมากครับตัวพ่อ แต่ตรงนี้เป็นไข่นี่ที่ผมมือจับอยู่ นี่นี่เฮียมูเอาไข่มาดูหน่อย
อืม
เออนี่ อันนี้ไข่นะครับผมก็จะปล่อยเข้าไปอีก พ่อเขาก็เฝ้าดีอยู่พ่อเขาก็ไม่หนีไปไหน พี่พี่มาเบิ่งก่อน นี่ไข่อีกนี่ว่า เดี๋ยวดูก่อนว่ามีไข่ไหม วันนี้ไม่มีไข่เอาละงานนี้ ได้เล่นได้เล่นเฮียเฮียมาดูใกล้
ซูมเลยครับ
แต่ว่าไม่เจอตัววะ เห็นฟอร์ดอยู่แต่ไม่เจอตัว ฟอร์ดมือเดียวด้วยนี่ ไม่เห็นวะ มีฟอร์ดอยู่บ้านนี้ อยู่ใส่ตัว โอ้พี่ ค่อยๆจกลงมาพี่ซะมั้งหัน วอร์ดไหนไม่มีไข่นี่ ทำไมไม่เจอตัว อันนี้น่าจะเป็นวอร์ดที่เราพลาดอีกแล้วนะครับนี่ ไม่เจอ บ่มานะครับวะ เดี๋ยวก็คงจะมีคอมเมนต์นะครับ ว่าทำไมไม่เอาสวิงมาด้วย มัน มันไม่คลาสสิกครับ
โอ้โห
พลาดครับพลาดครับบอร์ดนี้ก็พลาดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวหาบอร์ด
โอ้
น้องควายจะเอาเรื่องไหม
อันตะ
น้องควายจะเอาเรื่องไหม
น้องควายจะเอาพวกผมแล้วนะฮะบุกถิ่นมัน จะโดนอาด นี่นะครับอีกแหล่งหนึ่ง อุดมสมบูรณ์นะครับ ที่ศรีธาตุ
สรุปนะครับคลิปนี้นะครับเราก็ได้ นี่ ตัวผู้มันแค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งเราก็จะเอากลับไป ไขว้ไขว้สายกับไอ้ ตัวอีสานนาคของเรานะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ ถ้า เอาจริง ๆ คือว่ามันไม่หมานนะครับ ไม่ใช่ไม่หมานนะครับ แต่ว่า เรา เน้นเรื่องมนุษยธรรมครับ เรื่องแบบว่า มันมีไข่เนาะเราก็เจอประมาณห้าหกวอร์ดที่เขามีไข่นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะปล่อยเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้เขาแพร่ขยายพันธุ์นะครับ ขนาด ขนาดเนี้ยผมมาหาเนี่ยยังยังหายากนะครับ เผื่อถ้าผมเอาไปปุ๊บเนี่ย รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นข้างหลัง คงจะหายากกว่าผมอีกนะครับ ก็สงสารเขาอยากให้ อยากให้หลาย ๆ คนนะครับ ได้มีโอกาสได้เห็นได้มาสัมผัสแบบผมนะครับนะครับ วันนี้เราก็เอาไปแค่ตัวเดียวพอนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวนี้ขึ้นแล้วก็เอาเอาไปลงรัดนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ